ต้องพยายามหมุนเออ
วันนี้พาหลานชายมาตกนะครับ
เออ
ได้แล้วตัวแรก อ้าวน้องบอสคอยดู
เออพอคลายค่อยๆหมุนเออ
น้องด้วย อ่า อะไรเทรนเนอร์ครับ บอสนะครับเทรนเนอร์วันนี้
เออ
อ่า
ให้มันลากให้มันลาก
ค่อยๆไม่ต้องรีบ
อย่าจะปล่อยมือจากคันเบ็ดนะกำแน่นๆ
เดี๋ยวมันหลุด กำแน่นๆมันหลุดไปเลยนะเบ็ดอ่ะ
เกี่ยวก่อนนะ เอาเกี่ยว
นี่พ่อแม่คอยลุ้น
เออดึงมางั้นเออแล้วก็ ปล่อย
อย่า บอสอย่าให้น้องจับข้างล่าง
จะจับล่างจับบน
บนจับบน
ล่างเลย
ฮึบเฮ้ย
ให้มันลากเลย
บอส บอสใกล้น้องไว้คอยใกล้น้องไว้
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ลาก จับไม่ต้อง
ให้ปลามันลากออก
ไม่จับ
คอยตั้งคันไว้
หมุน
อ่าคอยตั้งคันไว้
เหยียบน้ำหน่อย
เดี๋ยวไปไหนต้นเดินไปไหนแล้ว
อยู่
เดี๋ยวมันลากไม่ต้องจับ อ่ะไม่ต้องจับเดี๋ยวมันลากไม่ต้องหมุน จับสองมือ
เวลาลากไม่ต้องไป ได้มัน
ก็ที่ตัก เอาดึก หมุน แล้วจับไม่แข็งเนี่ยถึงมันลาก จับสองมือจับตรงนี้จับนี้ จับได้
เวลาดึงขึ้นเนี่ยจับสองมือ
กดหลอกกดล่างแล้วก็ยกขึ้น
เออยกขึ้นแล้วก็หมุนเออ
ถ้าเจอปลาบึก
แล้วค่อยเอาตลับมันเข้ามาก่อน
ก็จะสู้หน่อยแหละ
ต้องสู้กันเนี่
อ่า
กลัวจะเป็นปลาบึกกันสิเนี่ย
ยสู้กัน
เดี๋ยวมันลากจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยเออ
เออเวลาดึงเออจับบนเออ
อ่านดึงโหนไว้
หมุน
อ่าวันนี้ หลานชายมาหัดตกปลาครับที่บ่อน้ำรินนะครับอยากลองของหนักของแรงของแข็งจัดให้เลยติวเตอร์โดย
มาแล้วมาแล้ว ของแข็ง เจอของแข็งไปแล้วตอนเนี้ย
พี่บอส ยืนเกาปาก
เอ้ย อ่าจับ
อ่าคอย save น้องด้วยนะบอส
เออ
มาฝึกของแข็งเลยอ่ะ
จับ หมุน
เออ
หมุนหมุน
ตัวเดี๋ยวหมดแรงแล้วมั้ง
เอาสู้ปลา เจอของแข็งเลยอ่ะ
จับสูงเข้าไว้เออ
มาฝึก จับสูงสูงเวลาไว้ดึงอ่ะแล้วก็ปล่อยบ้างอะไรบ้าง
จับตรงนี้จับสองมือจับสองมือผมไม่ลาก
อืม
หมุน
อย่าไปดึงสู้มากปล่อยบ้างให้มันสู้กันเนี่ยค่อยผ่อน
เอ็นห้าสิบปอนด์ลุยไปเลยถ้ามีแรง
เนี่ยนะ
เอ็นห้าสิบ
อืม
ห้าสิบปอนด์ครับเดนโซบาซูก้านะครับเอ็นนะครับ
จับสองมือเลยผมไม่ลาก
กัน
หมุน
เวลาดึงก็สองมือเออแล้วก็ปล่อยอืม
เบอร์มิงโกลอกเพนเพอร์ซุสเบอร์หกพันครับเพอร์ซุสสาม
จับบนสองมือ
หมุน หมุน ยก
มาแล้วมาใกล้แล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับมาใกล้ๆแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยนะอันนี้ดูแล้วอ่ะ
นี่ตรงนี้
ใหญ่
น่าจะปลาบึกนะถ้าลากขนาดนี้
เป็นของหนักเลยอ่ะ
นี่
มาฝึกแต่ฝึกของหนักเลยอ่ะ
มาแล้วปลาบึกนะครับปลาบึก
ปลาบึกเนาะ
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
คอยประคองน้องลากก็ได้บอสลากเข้าแพ มาเข้าแพนี้
อ่ะหมุน
ข้าแผ่นข้าแผ่น
อ่าอย่าให้หย่อนอย่าให้หย่อน
แบบยืนยันอ่ะจับไปก่อนผมไม่ยากจับไปก่อน
อย่าให้หลุดนะมาใกล้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกได้
โอ้ย big size อย่าไว้วางขาสิครับเดี๋ยวไข่แตก อย่าไว้วางขา
จะไว้ตรงขาไว้ตรงเอว
บอสไปเบรกนิดนึง เอาไว้วางขาเยี่ยว
ไหวบ้าน้อง
ไหวเปล่า
เอาขึ้นเองเอาขึ้นเองให้ได้ตกแล้วเอาขึ้นเองให้ได้
ไม่ต้องเอาคืนเอง ไว้ตรงเอวไว้ตรงเอว
อ่าพิงเอวไว้อย่าให้หลุดนะจะถึงแล้วนะ
จับสองมือ ดึงแล้วปล่อยเออ
อ่าเชียวบอสไปทางนู้น บอสบังน้อง
เออ
โอ้น้ำขุ่นครับ
ถึงแล้ว
อย่าให้หลุดนะครับ
โยงขึ้นสองมือแล้วโยงขึ้นอ่ะ
อ่าโหนขึ้น ตอนนี้ไปแล้วครับสี่นาทีกว่า
ห้าแล้ว
<laughs>
สู้ไหวเปล่า ยอมแพ้ไหม
เอามาแล้วใกล้แล้วออกขึ้นแพเลย
ได้แล้วได้แล้วโอ้โห
ลากลากเลย
ได้แล้วได้แล้วเออ
เอาหมุนหน่อยหมุนเข้าหน่อยหมุนเข้าหน่อย
หมุนเข้าหน่อย
เออลากลากลากไม่ต้องดึงลาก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 ไปลากไป
อืม
ดึงเข้ามาโอเค
แม่เอากลับบ้าน แม่เอาตัวนี้กลับบ้านดิ
สุดยอดครับเก่งครับ
ยกนิ้วโป้งไว้ต้นยกนิ้วโป้ง
แม่กลับบ้านไหมตัวเนี้ย เอากลับบ้านนะ
สุดยอดสุดยอด
เอาไป